สวัสดีคุณแม่วันนี้เราทำอะไรครับ
ชาบูค่ะ ชาบูหม่าล่าค่ะ
ชาบูหมาล่าโอเคเรามาดูมีอะไรบ้าง โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับ ปกติเราจะใช้อีกอันหนึงนะครับที่เป็นหมาล่าหัวปัวแต่อันนี้จะเป็นที่ใช้เป็นหมาล่าผัดครับแต่เราเอามาใช้แทนกันได้แล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นหมาล่า แล้วก็อันนี้ที่คุณแม่ทำอยู่ก็คือ เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองนั่นเองครับ
เค็ม
แล้วก็จะมีหมูสไลด์ซื้อมาแล้วก็这个是什么กุ้งใช่ไหม
อืม
อันนี้คือกุ้ง แล้วก็มี ขึ้นช่ายแล้วก็มีผักบุ้ง โอเค คุณแม่นี่คืออะไรครับ ให้คุณแม่นำเสนอ
กล้ามล็อบสเตอร์ค่ะ
ก้ามล็อบสเตอร์
กุ้งล็อบสเตอร์
นี่คือก้างอะไรนะก้ามกุ้งล็อบสเตอร์อันนี้คือก้ามกุ้งล็อบสเตอร์เดี๋ยวให้ดูใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นซุปหม่าล่านะครับ
นี่ค่ะแล้วก็ไปล้าง
เราก็จะหั่นไว้นะครับแล้วเราก็จะไปล้างอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ไปทำความสะอาดล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้คือ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี กะหล่ำปีแล้วก็มาหั่นเหมือนกัน หั่นเป็นชิ้น โอเคไหม
เส้นต้องเอาไปล้างก่อน
เดี๋ยวเส้นเราจะเอาไปล้างแล้วก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อให้เส้นนิ่ม เก่งมากมาก นี่เส้นเอาจริงๆมันแข็งเหมือนพลาสติกเหมือนกันนะ แต่แช่มันจะอ่อนลง นี่อันนี้ กำลัง
กำลังจะแช่นะคะ
แช่เส้น รอสักครู่เส้นก็จะอ่อนลง เมื่อกี้ใส่อะไรไปครับ
ใส่ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรส คนอซุปก้อน อันนี้ไม่ได้ tie-in นะครับ
เกลือนิดนึง
แล้วก็จะเป็นซอส นิดนึงนะครับผมเพื่อให้ มีรสชาติ
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
เสร็จแล้วนี่เรามีซีอิ๊วขาวอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง
ใส่นิดนึง
เสร็จแล้ว
รอให้มันเดือด
ก็รอให้มันเดือด ก็
กระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองนิดนึงครับเพื่อเพิ่ม
เพื่อเพิ่มความหวาน ของน้ำซุป
เพื่อความหวานของน้ำซุป
รสชาติจัดจ้าน
ครับผม
อร่อย
นี่ทำอะไรครับ
ทำน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มจ้าอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เพื่อความอร่อย และอรรถรส นี่คือวัตถุดิบ ว้าว นี่คืออะไรแม่
นี่คืออาหารที่เราจะกินเย็นนี้นะคะ นี่
นี่คือวัตถุดิบของเรา ว้าวว้าวว้าว ฮัลโหลทุกคน นี่เราเตรียมของไว้ ก็จะมี ก้ามกุ้งล็อบสเตอร์ที่เราแกะไว้แล้วก็จะมีกุ้งสดแล้วก็จะมีหมูสไลด์แล้วก็มีผักต่างๆแล้วก็จะเป็น ซีฟู้ดต่างๆครับผมซึ่งถ้าเรากินบนโต๊ะมันจะไม่ได้อรรถรสครับความบ้านๆเราต้องกินบน เสื่อครับเย้ ผม อันนี้คือเส้นหม่าล่าครับผมแล้วก็อันนี้คือน้ำซุปหม่าล่าที่เราทำครับถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line @kampeach ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็สามารถกดเข้าไปสั่งได้ครับผมมีทั้งหม่าล่ามีทั้งเมล็ดทานตะวันนะครับผม ครับผมกำลังกินอะไรครับ
ล็อบสเตอร์ครับ
นี่คุณเป็นใครครับ <laughs> ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้ได้
ล็อบสเตอร์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เกินมาก ก็คือ เตรียมมาไว้หายไปแล้ว2 กรัมครับ
อือหือ
เติมผม นี่เขาหยิบหมูนะครับผมแล้วก็ชุบลงไป ถามว่าสุกไหมไม่เพราะหม้อยังไม่
ไม่ แล โคตรแลอ่ะบอกเลยพี่น้อง
แล เสร็จแล้วก็จิ้มแล้วก็เข้าปากเรียบร้อย1 ตันอยู่ใน
อือหืออร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> โอ้โหพูด
จ้า
ปลาหมึกยั่วๆจ้า
คนๆนิดนึง จิ้มน้ำจิ้ม
ครับผมเสร็จแล้วก็
เอาก็
เข้าปากรสชาติเป็นไงครับ
ดีแต่
<laughs>
กินกับซุปมาล่าอร่อยมาก น้ำจิ้ม
ครับผม รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
อร่อยรู้ไหมครับอร่อยในภาษาจีน เขาเรียกยังไง เดี๋ยวสอนเรียกว่าห่าวชื่อ
เอาชื่อ
ถูกต้องห่าวชื่อแปลว่าอร่อย
เอาชื่อ
ใช่แล้ว นี่คือปู
ไม่อ้วน เรื่องมันก็อ้วน